ต่อไปเรามารู้จักกับแผนภูมิแท่งกันนะคะ แผนภูมิแท่งเป็นการนำเสนอข้อมูลโดยแท่งรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากในแนวตั้งหรือแนวนอน โดยใช้ความสูงหรือความยาวของแท่งรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากแต่ละรูป แสดงความถี่ของข้อมูลของแต่ละตัวแปรที่สนใจศึกษานะคะ แผนภูมิแท่งมีหลายแบบค่ะ อย่างเช่น แผนภูมิแท่งเชิงเดี่ยว แผนภูมิแท่งพหุคูณ แผนภูมิแท่งส่วนประกอบค่ะ เรามารู้จักกับแผนภูมิแท่งเชิงเดี่ยวกันนะคะ แผนภูมิแท่งเชิงเดี่ยว เป็นแผนภูมิแท่งซึ่งมีตัวแปรที่สนใจศึกษาเพียงหนึ่งตัวค่ะ โดยแสดงข้อมูลและความถี่ของข้อมูล เพื่อแสดงการเปรียบเทียบความถี่ของแต่ละข้อมูลนะคะ จากตารางนี้ค่ะ สามารถเขียนแผนภูมิแท่งเชิงเดี่ยว แสดงจำนวนของผู้ใช้สื่อสังคมออนไลน์หลักแต่ละอย่างได้ดังนี้ค่ะ แผนภูมิแท่งเชิงเดี่ยวนี้ แสดงจำนวนของผู้ใช้สื่อสังคมออนไลน์หลักแต่ละอย่าง โดยเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งจาก 4 อย่างได้แก่ Facebook Instagram Twitter และอื่นๆนะคะ จะเห็นว่าผู้ตอบแบบสำรวจที่ใช้ Facebook เป็นสื่อสังคมออนไลน์หลัก มีจำนวนมากที่สุดนะคะ รองลงมาก็คือ Instagram Twitter และอื่นๆตามลำดับค่ะ ต่อไปเรามารู้จักกับแผนภูมิแท่งพหุคูณกันนะคะ แผนภูมิแท่งพหุคูณ เป็นแผนภูมิแท่งซึ่งมีตัวแปรที่สนใจศึกษาตั้งแต่ 2 ตัวขึ้นไปค่ะ โดยแสดงข้อมูลของแต่ละตัวแปรที่สนใจศึกษาบนแกนเดียวกันนะคะ และแสดงความถี่ร่วมของข้อมูลของตัวแปรที่สนใจศึกษาด้วยแท่งรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก ดังตารางนี้นะคะ เราสามารถเขียนแผนภูมิแท่งพหุคูณได้ดังนี้ค่ะ นักเรียนลองสังเกตดูนะคะ ผู้ใช้ Facebook เป็นสื่อสังคมออนไลน์หลัก เพศชาย มีจำนวน 220 คน และเพศหญิงมีจำนวน 240 คนนะคะ ก็สามารถเขียนแผนภูมิได้ตามนี้ ส่วนตัวอื่นๆนะคะ ก็สามารถทำได้ในทำนองเดียวกันค่ะ เรามาดูสักตัวอย่างหนึ่งนะคะ จากการสำรวจประเภทเครื่องดื่มที่ลูกค้าชื่นชอบมากที่สุด โดยมีผู้ตอบแบบสำรวจทั้งหมด 400 คน ซึ่งเป็นลูกค้าของร้าน A B C หรือ D ร้านใดร้านหนึ่งเพียงร้านเดียวนะคะ ได้ผลสำรวจดังแผนภูมิแท่งพหุคูณดังต่อไปนี้ค่ะ ถามว่า ข้อที่ 1 ถ้ามีผู้ตอบแบบสำรวจเป็นลูกค้าของแต่ละร้านจำนวนเท่ากัน จงหาว่ามีลูกค้าที่ชื่นชอบชานมไข่มุกมากที่สุดกี่คนนะคะ เนื่องจากมีผู้ตอบแบบสำรวจทั้งหมด 400 คนนะคะ และมีผู้ตอบแบบสำรวจที่เป็นลูกค้าของแต่ละร้านจำนวนเท่ากัน จะได้ว่าผู้ตอบแบบสำรวจที่เป็นลูกค้าของแต่ละร้านก็มีจำนวน 100 คนนะคะ ดังนั้นมีลูกค้าที่ชื่นชอบชานมไข่มุกมากที่สุดจำนวน 24 บวก 28 บวก 57 บวก 61 นะคะ เท่ากับ 170 คนนั่นเองค่ะ มาดูข้อที่ 2 นะคะ ถ้าไม่ทราบจำนวนลูกค้าของร้าน C และร้าน D จะสรุปได้หรือไม่ว่าจำนวนลูกค้าของร้าน C ที่ชื่นชอบโกโก้ไข่มุกมากที่สุด มีจำนวนมากกว่าจำนวนลูกค้าของร้าน D ที่ชื่นชอบโกโก้ไข่มุกมากที่สุด เพราะเหตุใดนะคะ เรามาพิจารณาพร้อมๆกันนะคะ ถ้าจำนวนลูกค้าของร้าน C และ D เท่ากัน จะได้ว่าจำนวนลูกค้าของร้าน C ที่ชื่นชอบโกโก้ไข่มุกมากที่สุด มีจำนวนมากกว่าจำนวนลูกค้าของร้าน D ที่ชื่นชอบโกโก้ไข่มุกมากที่สุดนะคะ แต่ถ้าจำนวนลูกค้าของร้าน C มี 100 คน และจำนวนลูกค้าของร้าน D มี 200 คน จะได้ว่ามีลูกค้าของร้าน C ที่ชื่นชอบโกโก้ไข่มุกมากที่สุด 17 คน และมีลูกค้าของร้าน D ที่ชื่นชอบโกโก้ไข่มุกมากที่สุดไม่ใช่ 15 คนนะคะ แต่เป็น 30 คน เพราะแผนภูมินี้แสดงร้อยละของผู้ตอบแบบสำรวจของแต่ละร้านนะคะ จะเห็นว่าในกรณีนี้จำนวนลูกค้าของร้าน C ที่ชื่นชอบโกโก้ไข่มุกมากที่สุด มีจำนวนน้อยกว่าจำนวนลูกค้าของร้าน D ที่ชื่นชอบโกโก้ไข่มุกมากที่สุดค่ะ ดังนั้นเราไม่สามารถสรุปได้นะคะ ว่าจำนวนลูกค้าของร้าน C ที่ชื่นชอบโกโก้ไข่มุกมากที่สุด มีจำนวนมากกว่าจำนวนลูกค้าของร้าน D ที่ชื่นชอบโกโก้ไข่มุกมากที่สุด ในกรณีที่เราไม่ทราบจำนวนลูกค้าของร้าน C และร้าน D นั่นเองค่ะ ต่อไปเรามารู้จักกับแผนภูมิแท่งส่วนประกอบกันบ้างนะคะ แผนภูมิแท่งส่วนประกอบ เป็นแผนภูมิแท่งที่แสดงจำนวนรวมและส่วนประกอบของจำนวนรวมนั้น โดยการแบ่งเป็นส่วนย่อยๆ อย่างเช่น จากแผนภูมิแท่งนี้ เราสามารถเขียนส่วนประกอบได้ โดยนำความถี่ของผู้ตอบแบบสำรวจเพศชาย และเพศหญิงที่เลือกใช้สื่อสังคมออนไลน์หลักแต่ละอย่าง มาเขียนต่อเป็นแท่งเดียวกันได้ตามนี้นะคะ นอกจากจะนำข้อมูลนี้ด้วยแผนภูมิแท่งส่วนประกอบ โดยใช้ความถี่ของแต่ละข้อมูลแล้ว เรายังสามารถนำเสนอแผนภูมิแท่งส่วนประกอบ โดยใช้ความถี่สัมพัทธ์ของแต่ละข้อมูลได้ด้วยค่ะ โดยจะแสดงการหาความถี่สัมพัทธ์ในรูปร้อยละ ของผู้ตอบแบบสำรวจแต่ละเพศ ที่เลือกใช้สื่อสังคมออนไลน์หลักแต่ละอย่าง วิธีการหาความถี่สัมพัทธ์ในรูปร้อยละ นักเรียนสามารถศึกษาย้อนหลังได้จากคลิปก่อนหน้านี้นะคะ และสามารถนำเสนอแผนภูมิแท่งส่วนประกอบได้ตามนี้ค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ จากการสำรวจความต้องการเรียนภาษาที่ 3 ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ของโรงเรียนแห่งหนึ่ง ซึ่งมีจำนวนทั้งหมด 188 คน จาก 4 ห้องเรียนนะคะ โดยเลือกภาษาที่ต้องการเรียนเพียงภาษาเดียวค่ะ จากภาษาจีน ภาษาเกาหลี และภาษาญี่ปุ่น ได้ผลสำรวจดังแผนภูมิแท่งส่วนประกอบนี้นะคะ ถามว่า ข้อที่ 1 จงพิจารณาว่าโรงเรียนควรที่จะเปิดสอนภาษาใดให้กับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 จึงจะสอดคล้องกับความต้องการของนักเรียนมากที่สุดนะคะ จากแผนภูมิแท่งส่วนประกอบ จะเห็นว่าแต่ละห้องมีจำนวนนักเรียนที่ต้องการเรียนภาษาจีน มากกว่าจำนวนนักเรียนที่ต้องการเรียนภาษาอื่นๆนะคะ ดังนั้น โรงเรียนควรจะเปิดสอนภาษาจีนให้กับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 จึงจะสอดคล้องกับความต้องการของนักเรียนมากที่สุดค่ะ ข้อที่ 2 นะคะ ถ้าห้องม.6/1 และ 6/2 มีนักเรียนห้องละ 50 คน ห้องม.6/3 มีนักเรียน 48 คน และห้องม.6/4 มีนักเรียน 40 คน จงหาว่ามีนักเรียนที่ต้องการเรียนภาษาจีนมากหรือน้อยกว่านักเรียนที่ต้องการเรียนภาษาเกาหลีและภาษาญี่ปุ่นรวมกันนะคะ และคิดเป็นจำนวนกี่คนค่ะ เรามาพิจารณาว่ามีนักเรียนที่ต้องการเรียนภาษาจีนในแต่ละห้องนั้นกี่คนนะคะ ชั้นม.6/1 มีนักเรียนร้อยละ 52 ที่จะเรียนภาษาจีน ก็จะได้ว่า 52 หารด้วย 100 คูณด้วยจำนวนนักเรียนที่อยู่ห้องม.6/1 คือ 50 คนนะคะ แล้วก็หาจำนวนนักเรียนที่ต้องการเรียนภาษาจีนแต่ละห้องจนครบทุกห้อง แล้วเอามารวมกันก็จะเท่ากับ 96 คนนั่นเองค่ะ และเนื่องจากมีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ทั้งหมด 188 คนนะคะ ก็จะได้ว่ามีนักเรียนที่ต้องการเรียนภาษาเกาหลี และภาษาญี่ปุ่น รวมกันจำนวน 188 ลบด้วยนักเรียนที่จะเรียนภาษาจีนคือ 96 ก็จะได้เท่ากับ 92 คนนั่นเองค่ะ ดังนั้นมีนักเรียนที่ต้องการเรียนภาษาจีน มากกว่านักเรียนที่ต้องการเรียนภาษาเกาหลี และภาษาญี่ปุ่น รวมกันจำนวน 96 ลบด้วย 92 เท่ากับ 4 คนนั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ นักเรียนสามารถที่จะเรียนย้อนหลังได้ทุกเมื่อที่ต้องการนะคะ และอย่าลืมทำแบบฝึกหัดเพื่อที่จะเข้าใจเพิ่มมากยิ่งขึ้นค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ